รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Baby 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 ให้โอกาสเป็นแฟนที่สักวันจะทำให้รักแต่ฉันหมดหัวใจ ถ้าเธอลองรักกันแล้วติดใจ จะรักเธอไปทุกๆวัน
ทำไมอ่ะ
อะไรเสื้อผ้าเหรอ ตัดดิ
ก็เดี๋ยวตัดเดี๋ยวก่อน
นี่คุณกระหนุ่งกระหนิ่งกันนะนี่จีบกันหรือเปล่าเนี่ย
แล้วคุณคันเหรอคุณขึ้นไปเอาขึ้นไปให้กิ่งไม้เกาเหรอ
ก็นิดนึง ขึ้นไปทำอะไรเนี่ยไปทำอะไร
ตาขึ้นมานี่เขาดูเนาะมันเป็นรอยขี่รอยห่างโอ้
เป็นไง แหลมป่ะ
เหรอ
พอดีกับลูกตูเลย
เกาได้ดีเลยใช่ไหม
ได้เปล่าดีกว่าเมื่อคืนเปล่า
คือคันมาก เดี๋ยวก่อนคนละแบบ
อ๋อ
คันคนละแบบ
เราเมากันนานแล้วมาสวัสดีครับผ
สวัสดี สวัสดีจ้า
มขอต้อนรับเข้าสู่รายการนี่เพื่อนเองจ้า
นี่เพื่อนเอ งเดินทางมาถึง EP ที่ 13 แล้ว
ครับ
ซึ่ง 12 EP ที่ผ่านมาเรามีเพื่อนเยอะมาก
ใช่
ทั้งที่รู้จักกันอยู่แล้วได้รู้จักมากขึ้นแล้วก็คนที่ไม่เคยได้รู้จักเลยแล้วได้มาเป็นเพื่อนกัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูภาพกันเลยว่าทั้งหมด 12 EP และมีเพื่อนอีก 10 กว่าคนเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับผมนับถูกไหม ถูกนะ
เขาไม่มาเขาเป็นคู่ด้วย
นี่ทำอะไรนี่ทำอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าท่า recap
อ๋อ recap จะต้องทำท่านี้
เราทำนี้บิดอย่างนี้นิดนึงแล้วก็เกี่ยวๆนิดนึง
โอ้คุณรู้แค่ทุกคืนเหมือนกันนะคะเนี่ย
เอ๊ะ โอเคครับ
หายไปเนี่ย
ไม่ใช่จริงๆมันคือแบบนี่ไงเป็น
เราไปดูดีกว่าเป็น recap ดีกว่าปล่อยพี่เต๋อไปก่อน
EP 1 แบมแบม GOT7 EP 2 ไอซ์อภิษฎา EP 3 สกาย EP 4 พุทธ EP 5 ต่อธนภพ EP 6 ป้องนวัด EP 7 เจเจต้าเหนิง EP 8 ตูนบอดี้สแลม EP 9 นิชคุณ EP 10 เป๊กผลิตโชค EP 11 ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ EP 12 แก้ม กัน โดม ตั้มสี่โพธิ์ดำ
และแน่นอนครับท่านผู้ชม ในช่วงท้ายของรายการ เราจะต้องประกาศผู้ที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดของการเป็น Best Friend
อย่างที่ปิงปองพูดมานะครับเราจะมาประกาศรายชื่อพิธีกรที่ได้รับรางวัล Best Friend ประจำรายการนี่เพื่อนเองของซีซั่นนี้ของเรานะครับผมนั่นก็คือ
ตัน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  ลาลาลา
นะเดาไม่ออกเดาไม่ออกเดาไม่ออกครับผมและรางวัลนั้นก็คือคุณเต๋อสักกรินคนชราภาพ ขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
รัฐนนท์คนชลาค่ะ
ครับ คนชราครับ แสดงความยินดีหน่อยครับคนชรา
ขอแสดงความยินดีด้วยเนี่ยจ๋ากงจ๋า
ครับ มือด้วย
ไม่กงต้องบอกความรู้สึก
ยินดีด้วยครับ ถูก
ครับผม
กล่าวเปิดหน่อยว่ายังไงทำไมถึงได้แบบว่ารางวัลนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ต้อง
โหกล่าวปิดเลยครับมึงนี่มึงโกรธกู
ตอนนี้
เดี๋ยว โอเคก็ดีใจมากเลยฮะนี่ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆ EP ที่มาร่วมเป็นเพื่อนกันในรายการนี่เพื่อนเอง แล้วก็มาสนุกด้วยกัน แล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดไม่ใช่เรื่องโกหกแต่ว่าเป็นความจริงใจของเรา ซึ่งมันก็เป็นความจริงใจของเราจริงๆ ใช่ไหมฮะ แก๊งนี่เพื่อนเองเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเราเหมือนมะขามอะมะขามเนี่ยมันมีอยู่3รสเว้ย
อืม
หวานเปรี้ยวเค็มใช่ไหมซึ่งเรารู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าปิดรายการตามกติกาจริงๆ
ใช่
Best Friend เป็นคนเดียวที่จะต้องนำทริปไปฮอกไกโดร่วมกับเพื่อนของเราที่ชมอยู่หรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะแล้วก็อาจจะเป็นแขกรับเชิญเซเลบริตี้ของเรา
ใช่
ไปแค่นี้เรารู้สึกเหมือนเป็นมะขามที่มันยังไม่ได้ผ่านการปรุงรสมันไม่ใช่มะขามสามรสเว้ย
โอ้ยมันก็ต้องเป็นไป
มันเป็นมะขามที่อาจจะแบบ เปรี้ยวเกินไป
เออ
หรือว่าเค็มเกินไปหรือว่าหวานเกินไปรสเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นผมจะต้องขออนุญาตทีมงานให้ปิงปองและเพชรได้ไปร่วมทริปด้วย
จริงเหรอครับนี่เราได้ไปเหรอฮะ
ทีมงานว่าไงฮะ
ได้เหรอ
อยากไปไหม
อยากครับผม
เอาถามได้ว่าอยากไปไหมบ้านเหรอ
ไม่แต่ยังจำกันได้หรือเปล่าว่าผมเนี่ย คือบอกมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าถ้าไปคนเดียวไม่สนุก
เออผมจำได้ผมจำได้
ถ้าเขาเป็นคนได้ไปเขาจะออกเงินรางวัลครึ่งหนึ่งค่าตั๋ว
ใช่แต่ว่าเขาให้หรือเปล่าทางรายการเขาให้หรือเปล่า
ตอนนี้ทีมงานอนุญาตไหมฮะ
และด้วยความดีความพยายามที่เพชรและปิงปองสั่งสมมา และเต๋อเคยบอกไว้ว่าถ้าเขาเป็น best friend เขาจะออกเงินค่าตั๋วให้น้องทั้งสองคนส่วนหนึ่ง เราจึงอนุโลมให้เพชรและปิงปองได้ไปทริปฮอกไกโดด้วย
แต่
แต่อะไรคุณคะ
พวกคุณจะได้ไปฮอกไกโดไม่ใช่ในฐานะของพิธีกรหรือไปเที่ยวเฉย
อ้าวแต่ก็ได้ไปปะ
แต่ก็ได้ไปก็โอเค
ๆคุณจะต้องไปในฐานะ PA หรือ Personal Assistant ผู้ช่วยส่วนตัวของผม
อะไรไงวะ
อ๋อดูแล
ผมสั่งให้คุณขวา
ได้
คุณต้องขวา
โอ้โหยินดี
ผมสั่งให้คุณหมาคุณต้องหมา
ได้หมาเลย
โอ้โหโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออได้หมดได้หมด
เฮ้ย fur เพชรมียัง
เฟอร์รารี่เหรอ
ยัง
คุณข่าวไม่ใช่ fur ที่มันต้องอากาศหนาวไง
อ๋อต้องเฟอร์รี่
อ๋อ
ใช
เพราะว่าเราจะข้ามเกาะเนี่ยเราจะพายไปไม่ได้มัน
่
ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์เราต้องมีเราต้อง
ต้องเป็นเรือ
คุณอย่า
อ๋อต้องเอา
ขนไป
เพ้อเจ้อค่ะ
เฟอร์นิเจอร์ไป
ใช่แล้วก็ต้องตู้เตียงจะไปทำไมล่ะคุณขาเราต้องไป
ไม่ใช่ขนเฟอร์ดิไปเตรียมตัวสิเตรียมตัว ไปเตรียมตัว
ใช่
เสื้อผ้าเราต้องพร้อมแฟชั่นของเราต้องมาไป
ดีใจมาก เดี๋ยว
รู้สึกผ่อนคลายไหมคะท่าน
เย็นไหมครับท่าน
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ นี่ฮอกไกโดเอง
เราต้องปฏิบัติเขาหน่อยนะคะนี่
ใช่ใช่
ดูแลฮะดูแล
อันดับแรกก็คือแปรงฟันให้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นเครื่องนานนะคะ
เอ้ยดีว่ะ
ผม
เฮ้ยเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าไม่ได้เอาแปรงฟันมา
นี่ ตลกสังขารตลกสังขาร
นี่คุณขา
เห็นแปรงฟันแล้วนึกขึ้นได้อันนี้
โอ้โห
ใช้ร่วมกันได้ไม่
เรื่องจริง
มัน
เป็นไร
เอาเหรอโอเค
จะสังขารได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับผม
ฉันก็ต้องคอยปฏิบัติคุณสิครับว่าเรามาในแผนกข
เอ อ
โอ้โห
องความเป็นทาส
ในที่สุดนะครับเราก็กำลังจะเดินทางไปที่ฮอกไกโดตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ครับผม
เราจะเดินทางไปที่สนามบินชิโตเซ
ชิโตเซะ
ครับผมแต่ไม่ได้มีเฉพาะเรา3คนเท่านั้นที่จะไปตะลุยฮอกไกโดกันนะครับสำหรับทริปนี้ยังมีผู้โชคดีที่ชมรายการของเรามาตั้งแต่
ใช
ครับ
แรกที่ให้ร่ว่มสนุกกับรายการแล้วก็ได้ไปเที่ยวกันที่ฮอกไกโดนะครับ2คน
สองคน
รวมไปถึง Celebrity Guest ของเรา
ครับ
อีก2คนเป็นหนึ่งคู่จิ้นที่รับรองว่าถูกใจคุณผู้ชมแน่นอน
เดี๋ยวอีกสองคน ครับผมเยอะมากเยอะมาก
เราเปิดตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาสวัสดีครับสวัสดี
อ้าวสวัสดีมาร์ทครับผมอ้าวมาทำอะไรครับผม
ของเพื่อนเหรอ
มาก็เนี่ยไปด้วยกัน
นี่ไม่ใช่ปวกนะครับผม
ไม่ใช่แต่ว่าเขาจ้างผมมาดูแลพวกคุณสามคน
ขนาดนั้นเลย
ใช่เหรอ
เดี๋ยว
ฉันดูแลตัวเองได
คื
้
อเนี่ยแต่เป็น best friend สองคนเนี้ยก็ต้องมาดูแลอยู่แล้วไง
อ่า
เออ
แล้วมาจะมาดูแล
อ่า
ต้องดูแลแล้วนี่
ใครอีกอะ
ไม่ก็เขาเป็นห่วงเป็นแบบสามคนดูเด๋อๆอะไรเงี้ย
โอ้โห
โ
เออ
ดูเด๋อเด๋อจ้า
อ้โห
เขากลัวไป
พูดงี้เลยเหรอ
คนเด๋อสุดคือยูจ้าแล้วทำไมเอาจริงๆเอาจริงๆจากใจเลยว่าทำไมถึงได้ไปเนี่ยคนอื่นเขาขับเคี่ยวกันสุดฤทธิ์สุดเดช
เขา
ก็ไม่รู้ก็แม่บอกว่าเออเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่แอนคือ
แม่
ก็คือแม่
เราแม่
คนดูแลพวกเราไง
ของพวกเราแม่ของเรา
แต่เราอะรู้แต่หมายถึง
นะเออคนดูอ่ะแม่มันคือ
คนดูเนี่ยเขาจะรู้ไหม
คนดูแลพวกเราแม่ก็บอกว่าเออล็อกคิวเดือนนี้วันนี้เดือนนี้ไปฮอกไกโดกัน
อ๋อ
แม่มันง่ายมากมันง่ายเกินไป
ง่ายๆ อ่ะนี่เป็นเซเลบริตี้ลับของเรา
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูแขกที่เป็นเซเลบริตี้ของเราดีกว่าที่เขาบอกว่าเป็นคู่จิ้น
เอ้ย มีคนอื่นนอกจากผมอีกเหรอ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวคุณนี่ตัวละครลับนะครับ
คุณเป็นอะไรครับ
คุณอยู่ดีโผล่มาแล้วเขาพูดกันตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
อันนั้นนี่พวกเราเรียนเชิญเข้ามา
หรือเรียกง่ายๆหรือเรียกง่ายๆว่าตัวแถมคืองบเยอะ
ตัวแถมแต่ก็ได้ไปไม่ต้องไปแข่งก็ได้ไปไม่ต้องไปแข่ง
เจ็บใจ ก็ร้องไห้ออกมา
แต่พูดถึงคนที่เขาจะมากับเราอีก2คนก็คือคู่ความเป็นเซเลบที่มีความเก๋คือบรรยากาศที่นู่นมันโรแมนติกมากเธอเพราะฉะนั้นคนที่ไปกับเราอ่ะคือมันต้องเอื้อกับสถานที่ด้วย
ครับ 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 ต้องเป็นคู่จิ้น
จิ้นเฉพาะในจอหรือนอกจอก็จริงมาคู่จริงด้วยป่ะ
ไม่ทราบ
เดี๋ยวไปดูกัน
แรงๆของแรงเลย
ว่าคู่จิ้นคู่นี้คือใคร
และนี่ก็คือแขกรับเชิญ Celebrity Guest ของเรา ต้อนรับเจเจต้าเหนิง
บางเม็ดเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ดูแฟชั่นของเขาการเตรียมตัวของเขามานี่เลยนี่แบบว่าเกี่ยวแขนมาเลยนี่คือแฟชั่นนะจริงๆแล้ว
โห แต่ไม่ได้อันนี้ อัปเดตอาการน้องผมหน่อย
อ๋อเจ็บแขนเหรอ
เกิดอะไรขึ้นกับแขนครับผม
ผมมาไหล่หลุดครับผม
ครับผม
ก็มีอาการเอ็นขาดอะไรนี้ก็เลยไปผ่าตัดมา
หรือเปล่าเหมือน
เล่าวินาทีชีวิตให้เราฟังหน่อย
ตอนนี้แขนหลุด
วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
อ๋อวันนั้นเนี่ยคือจริงๆอะผมหลุดมาตั้งนานแล้วพี่ประมาณตั้งแต่อายุ14อะไรเงี้ยแต่ว่าล่าสุดคือซ้อมโปรเจกต์แล้วก็แบบไหล่หลุดแล้วไปติดในสะบักแล้วก็พอไปตรวจจริงจังปุ๊บแบบ คือหมอบอกว่าเราทิ้งไว้ประมาณ7 ปีอะไรเงี้ย
อ๋อที่เราไม่ได้รักษา
ใช่คือเนื้อเยื่อมันเปื่อยหมดแล้วเนี่ยแล้วมันก็เละ
เป็นเรื้อรังใช่ไหม
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็มีเศษกระดูกข้างใน
โอ้ครับผมเอาละฮะ ตอนนี้หา2เซเลบริตี้ของเราพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
นี่เธอสวัสดี
ย้ำชื่ออีกทีว่าผู้ที่จะได้ไปร่วมสนุกกับเราที่ฮอกไกโด2คนนี้คือ
เต้ยครับ
เบสครับ
เต้ยเบส ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างก่อนออกเดินทาง
ครับก็ดีใจครับ ได้ไปฟรีคุ้ม
เตรียมตัวมาดีเปล่าเสื้อผ้าอย่างเงี้ยเขาบอกว่าหนาวมากนะ
เสื้อผ้าหนาวนะจ๊ะ
ครับ
เตรียมมาดี
เตรียมมาเยอะครับ200 กว่าชุดนะ
ก่อนที่เราไปสนุกกันเดี๋ยวถามเขาสุดท้ายเลย
อ่ะ
นี่ฮอกไกโดเองอยากจะไปทำอะไรที่สุด
อยากไปเล่นสกีครับ ครับ
อยากไปกินซูชิ อยากไปกินซูชิ
นี่กูพาลงไปชั้น2นี่ใหญ่พา
มันไม่ได้อารมณ์ไงพี่ ไม่ได้ feel ไม่ได้ feel
ฮอกไกโดฮอกไกโดใช่ไหม
ครับ
ให้น้องเขาแบบเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมไปเที่ยวกับพวกเราให้มันแบบว่าสนุกสนานดีกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสนุกกันนะฮะที่ฮอกไกโด
ไปจ้า
คุณต้องจ้องตาฉันจนกว่ามันจะหายแล้ว
แขนคุณจะหายจริงๆเหรอครับ
คุณจ้องตาสิ เด่นชัย
เธอคือฝัน ที่เป็นจริง
สนับสนุนโดย ใหม่ Ready Pink และ Ready Back พร้อมดูดี ดื่ม Ready